ส่องวันสบายสไตล์ซุปตาลูกสามเข้าสวนอยู่กับดินกับหญ้าง่ายๆ เป็นภาพที่ได้เห็นบ่อยๆ หากวันไหนที่ซุปตาคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยาไม่มีตารางงานก็มักจะพาลูกๆ สายฟ้า พายุและน้องเกลไปเที่ยวเล่นใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านยายหนิงเป็นส่วนใหญ่เพราะนอกจากจะสวยบรรยากาศดีแล้ว ยังร่มรื่นและมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมตลอด ล่าสุดเช้าวันนี้แม่ชมพู่ก็ได้โชว์ลุคสบายๆเข้าสวนยายหนิงไปเก็บผักที่ปลูกไว้เต็มบ้านออกผลผลิตงอกงามเขียวขจีนอกจากนี้หลายคนต่างโฟกัสไปที่คุณแม่ลูกที่สามที่สวยสะพรั่งแถมหุ่นดีเวอร์กล้ามแขนเส้นเลือดชัดสะดุดตาสุดๆ